อะไรที่7
สลวยเหรอคะเขียนสลาย
ไมโครโฟนเลยอุตส่าห์ซื้อมา
บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อสรวยรัตน์ตรงดีค่ะ
อ้าวว่ามา
เรื่องสุขภาพ
ปัญหาชีวิตคือ
ปัญหาสุขภาพ
มีปัญหาสุขภาพปวดท้องค่ะ
ปวดท้องปวดใจไปหมด
ปวดท้องปวดไส้ค่ะ
เจ็บเอวเจ็บหลังไปหมดเลย
ปวดเอวปวดหลัง
คือช่วงล่างเสียหมดเลย ปวดท้องลงไปใช่ไหม
ปวดท้องแล้วก็ปวดหลัง
ตั้งแต่ครึ่งตัวค่ะหลวงพ่อ
ท้องเอวไส้ ขาแข้งมีเปล่า
ไม่มี
ไม่มี จบเรื่องของสุขภาพมีปัญหาอย่างอื่นนอกจากสุขภาพไหม
มีปัญหาอย่างอื่นไหมคะการงานการเงินครอบครัว
คือเพื่อน การเงิน
การเงินโอเค
พอ
การเงิน
อยู่
ได้การเงินยังพอค่ะการงานก็ไม่มีทำแล้ว
โอเคอยู่ การงานไม่มีไม่ได้ทำงานตอนนี้ค่ะ
เพราะเป็น ข้าราชการบำนาญ
ค่ะเป็น
ตามสภาพครอบครัวโอเค
โอเคค่ะ
สุขภาพไม่ดีอย่างเดียวท่านเทวดาสันนิษฐาน จากตัวเองสันนิษฐานว่าอะไรนะ
กุมารสององค์ค่ะ
แค่นั้นเองเหรอมีเด็กไหม
มีเด็กไหมคะ
เด็กนี่ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนสมัยยังสาวก็ชอบกินยาสตรีไงเพราะว่าถ้าเมนไม่มาตามปกติ
สตรี
ถ้าเกิดประจำเดือนไม่มาตอนสาวๆชอบกินยาสตรีก็เลยไม่แน่ใจว่าเคยมีแล้วไปโดนทำเขาหลุดไหมอะไรเงี้ย
แต่ว่าชอบกินยาสตรีใช่ไหม
มาค่ะ
อ้าว
เพื่อให้เมนมาตามปกติ
สงสั ย ท่านเทวดามีแค่สองหรือเปล่า
เห็นแค่กุมารน่ะท่านเอ๋ย ไม่มีเด็กเลยนั่นแหละหนา มีแค่กุมารนั่นแหละครา เห็นเช่นนั้นหนาอย่างนี้เลย
เธอมีปัญหาแค่กุมาร และกุมารนี้ ทำไส้ทำท้องเสียหายหมดเลยหรือ
คนกับผีท่านเอ๋ย อยู่ร่วมกันเลยไม่ได้หรอกหนา ก็จะเกิดเหตุอย่างนี้แหละครา ทำให้เราหนาไม่สบายตัวเลย
กุมารไปล้วงไส้เธอแล้ว เธอจะให้มันไปเกิดหรือยัง ควรจะออกไปได้แล้วถ้าอยู่แล้วมาล้วงไส้กันอย่างนี้
ค่ะ
อ้าว กุมารจะไปเกิดแล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่
สองคน20 วันนะเหรอนะ
แล้วเธอไปล้วงไส้เขาทำไม
ไม่ได้รู้
แล้วปวดไส้เปล่า
ปวดท้องค่ะปวดท้องปวดไส้
แค่สำรวจไส้ หรือท่องเที่ยว
แต่หนูไม่ได้ไปล้วงหน้าหลวงตา
ท่องเที่ยวไปตามไส้
ใช่มีแต่ขี้ไม่ไปดูหรอกหลวงตา
แล้วมันเจ็บได้ยังไงหรือมันเป็นเขาเอง
เป็นของเขาเอง
เครียดอย่างนี้เหรอ
ใช่หลวงตา
คิดมากใช่ไหม ไม่น่าเกี่ยวกับเราใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลย
ไส้ไม่น่าจะเที่ยวอะไรนักหนาใช่ไหม
มีแต่ขี้ไม่ดูหรอก
สาธุ อ้าวแต่ว่ายังไงกุมารก็ทำให้เครียดด้วยมีส่วน
ครับ
เพราะฉะนั้นไปเลยดีกว่า
ไปก็ไปหลวงตา
ชื่ออะไร
หนู
เหรอหลวงตา
ใช่สิ
เนี่ย หนูก็อยากมีชื่อดีๆเหมือนเขาเนาะ
ชื่ออะไรดี
โห เอาทั้งทีก็เอาณเดชน์ไปเลยแหละ
ณเดชน์
คือไหนๆจะเอาให้ดังไปเลยใช่ไหม เอากระจอกไม่เอาดีกว่า ดีมาก
เอาณเดชน์กับแคนภูภูมิเลยหลวงตา
เคนภูภูมิ
ดังเหรอวะ
ดังอ่ะ
ดังค่ะ
ใครดังกว่ากัน
ณเดชน์ค่ะ
ณเดชน์
ณเดชน์ค่ะ
ดังกว่าเหรอ
ณเดชน์ดังกว่า
เหรอ
เขาหล่อนะหลวงตา
เฮ้ยต้องไปซื้อลิขสิทธิ์เขาเปล่าวะชื่อนี้เอามาใช้เลยอ่ะขอให้เธอหน้าตาดีมีชื่อเสียงตามเขาตามนี้
ครับ
กินอะไร
กินครับ
ว่าไป
ส้มตำ
ณเดชน์กินส้มตำ
เด็กกินส้มตำนะหลวงตา
เสียชื่อเขาหมดเลย
ข้าวเหนียวนะแล้วเด็กกินไก่ย่างกับส้มตำนะหลวงตา
คนขอนแก่น
เขาเป็นคนอีสานหลวงพ่อ
เขาเป็นคนอีสานค่ะหลวงพ่อใช่ค่ะ
อ๋อเหรอณเดชน์เป็นคนอีสานเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อณเดชน์เวอร์ชั่น
ขนมจีนน้ำยาก็กินนะหลวงตา
อีสาน อ๋อเหรออาหารพื้นบ้านใช่ไหม อย่างนั้นสมแสดงว่าโปรโมทอาหารพื้นอะไรว่าพื้นภูมิภาค
แต่มันอร่อยนะหลวงตาส้มตำอ่ะ
ตามนี้ ถูกต้อง
เอามือจกเลย
เรานึกว่าณเดชน์มาจากอะไรว่าอเมริกา
ไม่
อีสาน
ครับ
ตามนี้ อ้าว อาหารแนวอีสานรู้จักก็ป่ะเธอ
คนอีสาน
แม่เป็นคนอีสาน
เธอเป็นอีสานเหรอ จัดเต็ม
กินอยู่ตลอดได้หลวงตา
เหรอ จัดเต็มไปเลย เสื้อผ้า
ถ้าเอาครับหลวงตา
ว่าไป
เอาเสื้อเหมือนณเดชน์สิ
ชุดณเดชน์เลยไปดูไปก๊อปปี้มาเลยตามนี้
ชุดณเดชน์ค่ะ
5 ถึง 7 ขวบ
ค่ะ
เอารองเท้าด้วยนะ
นะ
เท้าค่ะ
ครับหลวงตา
พูดง่ายณเดชน์อะไรอย่างนั้นเลย
ครับ
อย่าให้แตกต่างกัน
ครับ
ตามนี้ทั้งสองคนเลยนะ
ครับ
หัวสูงหัวสูง
ปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวพอแล้วครับ
หมอสิบไหลสิบ
ดีมาก
ค่ะ
สังฆทาน1ชุด
ครับ
พร้อมเมื่อไหร่กี่วัน
พร้อมครับ
ไม่ได้เขาดิเธอไม่พร้อมกัน
ตอบไปนี้
เกิดวันไหนคะแม่
พร้อม
กี่
ก็
ไปเกิดง่ายหลวงตา
10 วัน 20วันใช่ไหมฮะ
20 วัน
20วันค่ะ
พร้อมไปเกิดง่ายหลวงตา
ก็เดือนมีนาค่ะ
มีนาค่ะ
ภายในมีนา
มีนา
โอ้ นานจังหลวง
ค่ะ
นาน
ตา
นานเหรอ
ใจะเย็นๆนะเดชเขาต้องมีคิวแสดงใจเย็นๆอย่ารีบร้อนเราจะรับงานมันต้องมี
ก็ไม่แน่อาจถ้ามีโอกาส
ถ้าเร็ว
ถ้า
สบโอกาส
เขาก็จะ
เร็วกว่า
อาจจะเร็ว
มา
นั้นก็มานะคะแม่
ขึ้นค่ะ ค่ะค่ะแต่ไม่เกิน
ไม่เกินมีนา
ค่ะ
ค่ะ
เจอแน่นอนเข้าคิวได้
ครับ
สังฆทานครบตามนี้
แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตถาม
ไปได้ ขอให้
ที่เพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ใช้น่ะเกี่ยวกับกุมารไหมคะ
เพื่อนยืมเงินไปไม่ใช้
ยืมไปไม่ใช้
ไม่เกี่ยวเลย
ณเดชน์
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเหรอ อันนี้
ไม่คืนกันเองไม่ก่อนให้ไม่ตกลงกันก่อนอ่ะไม่เกี่ยวเลย
ตกลงแล้วเขาก็ว่าจะใช้แต่เขาไม่ใช้อ่ะ
ณเดชน์ไม่สนใจอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวกับหนูเล ย
อย่างนี้เธอมีปัญหาเรื่องเงินเหรอที่ให้เขายืมเหรอ
ให้เขายืมเขาไม่ใช้
เดี๋ยวนะเดชได้บุญแล้วไปทวงให้ทีหนึ่งตามนี้
อะไรนะหลวงตา
เดี๋ยวเขาบวชให้เสร็จแล้วไปก่อนจะไปทวงให้ทีหนึ่ง
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรคนเอาเงินไป
ชื่ออะไร
ชื่อกนกวรรณ
อ่ะ
ชื่อกนกวรรณ
รู้จักหรือเปล่า
ไปถูกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามีดิค่อยว่ากันเอาทีละเรื่อง
นะ เดี๋ยวหนูไปเกิดแล้วหนูไปทวงให้แล้วกัน
นะเวลาเนี้ย
หนูไปไม่ถูกอ่ะหลวงตา
สาธุ
เผื่อว่า เขาเรียกอะไร พลังงานของเธอเป็นพลังงานลบ วิญญาณเด็กเนี่ยมันเป็นพลังงานลบ ไปอยู่กับเขาเนี่ยมันก็เลยปิดไปกั้นโดยไม่ได้เจตนาเหมือนกับที่เขาปวดท้องปวดไส้ มันอาจไม่ได้เกี่ยวกับเธอโดยตรงแต่บางทีมันก็เป็นการเสริมสร้างพลังลบเข้าใจเปล่าทั้งเงินทั้งอะไรว่าโชคลาภหายไปหมดเจ็บปวดไปด้วยแต่เธอออกไปพลังงานบวกมันก็จะมาตามนี้
อ๋อได้ครับ
อาจจะไปพึ่งมันเลย <laughs> นะเธอก็ตั้งใจทำไปเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเองนั่นแหละ จบ ลายที่10เป็นลายที่8
ครับหลวงตา
โชคดีนะเดชขอให้โด่งดัง
ชื่ออะไรเพื่อนคนต่อไปเลย
ครับ ได้หลวงตาครับ
คนต่อไป
บ๊ายบาย
พี่พัชรพันธ์ค่ะ
พัชรพันธ์ค่ะเข้ามาเลยค่ะ บอกชื่อนามสกุลเทวดาเลยค่ะแม่ค่ะ แล้วก็ปัญหา
ชื่อพัชรพันธ์ พายวัฒน์ค่ะ